กิจกรรมที่ 12.1 คลื่นนิ่งของเสียง โดยกำหนดให้ L เท่ากับ 60 เซนติเมตร และปล่อยความถี่ที่ 3,000 เฮิรตซ์ โดยวัดอุณหภูมิขณะทำการทดลองได้ 28 องศาเซลเซียส จากการทดลองพบว่าเมื่อเราได้ลองวัดความดังของเสียงที่ตำแหน่งต่างๆ จะพบว่าเสียงจะดังและเบาสลับกันไปเรื่อยๆ ค่ะ โดยตำแหน่งที่เสียงดังและเบาติดกัน จะมีระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ เมื่อเราปล่อยความถี่ของเสียงที่ 3,000 เฮิรตซ์ คลื่นเสียงจะเดินทางไปรอบๆ และเมื่อคลื่นเสียงเดินทางมาชนกับขอบโต๊ะเนี่ย จะทำให้เกิดการสะท้อนกลับค่ะ และเมื่อคลื่นสองคลื่นเดินทางสวนทางกันจะทำให้เกิดการแทรกสอด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดคลื่นนิ่ง โดยมีบัพและปฏิบัพอยู่กับที่ค่ะ กิจกรรมที่ 12.2 การสั่นพ้องของอากาศในหลอดเรโซแนนซ์
การนำลำโพงวางใกล้หลอดเรโซแนนซ์ อนุภาคอากาศภายในหลอดสั่นในความถี่เท่ากับลำโพง เมื่อเลื่อนลูกสูบออกไปจนสุด อนุภาคอากาศในหลอดจะสั่นมากที่สุด ทำให้ได้ยินเสียงดังที่สุด เกิดจากการที่ความถี่ของลำโพงมีค่าเท่ากับความถี่ธรรมชาติของหลอด จึงทำให้เกิดการสั่นพ้อง
กิจกรรมที่ 12.4 การบีตของเสียง จะใช้เครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงสองเครื่อง โดยจะให้ความถี่เริ่มต้นที่ 1,000 เฮิรตซ์ จากนั้นจะเพิ่มความถี่ของเครื่องใดเครื่องหนึ่งครั้งละ 1 เฮิรตซ์ จากการทดลองที่ผ่านมาสามารถนำมาสรุปผลได้ว่า เมื่อนำเสียงที่ได้ยินจากแหล่งกำเนิดเสียงเดียว กับเสียงที่ได้ยินจากแหล่งกำเนิดเสียงสองแหล่ง ที่มีความถี่ต่างกันเล็กน้อยมาเปรียบเทียบกัน จะพบว่าเสียงที่ได้ยินจากแหล่งกำเนิดเสียงแหล่งเดียวจะได้ยินเสียงดังคงที่ แต่เสียงที่ได้ยินจากแหล่งกำเนิดเสียงสองแหล่งที่มีความถี่ต่างกันเล็กน้อย จะได้ยินเสียงดังค่อยสลับกันไป ยิ่งความถี่ต่างกันมากก็จะได้ยินเสียงดังค่อยสลับกันถี่ขึ้นค่ะ